พวกเราได้บทเรียนอะไรจากเหตุการณ์ที่กระดาน FTX เจ๊งหรือว่าล้มละลายนั่นเองเนาะ ต้องบอกว่าอย่างแรกเลยนะ อันนี้คือแบบว่าโน้ตเลยนะสำคัญที่สุดก็คือว่า มีกูรูหลายท่านนะ หรือแม้แต่สำนักข่าวสื่อต่างๆเนี่ยเขาก็ทวีตข้อความประมาณที่ว่า อย่าฝากบิตคอยน์ของคุณไว้บน exchange หรือว่ากระดานเทรดนะ เขาใช้คำว่า Bitcoin เพราะอะไร เพราะว่า ทรัพย์สินที่แท้ true นะ บนโลกคริปโตเคอเรนซีอ่ะ จริงๆอ่ะมันคือ Bitcoin นะ เพราะว่า Bitcoin เนี่ยเป็นสารตั้งต้นของผลิตภัณฑ์ทุกอย่างที่ที่ run ออกมาบนโลกคริปโตเลยนะ เพราะฉะนั้นน่ะ Bitcoin อ่ะเป็นของมีค่านะ Bitcoin เป็นของที่มีค่ามากๆ แล้วถ้าคุณคิดจะเก็บ หรือแม้แต่ตอนนี้มันเป็นตลาดขาลงอ่ะ แล้วคุณก็ไม่คิดจะขายอ่ะ คุณจงถอนออกมา อยู่ในกระเป๋าที่คุณถือ private key ของคุณเองนะ อย่าเอาคริปโตของคุณ อย่าเอา Bitcoin นะ อย่าเอา Bitcoin ของคุณอะไปอยู่บนกระดานเทรด หรือแม้แต่ทรัพย์สินอื่นๆ พวก stable coin หรือว่าเหรียญ Ethereum เหรียญใดๆที่คุณคิดจะถือยาวนะ คุณอย่าเอาไปไว้บนกระดานเทรด คุณจงถอนออกมานะคะ ถอนออกมาเก็บไว้ในกระเป๋าตัวเองโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตลาดขาลงอะไรก็เกิดขึ้นได้ อะไรจะแตกดับตามมาอีก แล้วมันจะส่งผลต่อทรัพย์สินของคุณ ถ้าเกิดคุณ คือต้องบอกว่าส่วนตัวนะคะ ส่วนตัวเนี่ย ราคาเหรียญนะ กับตลาด กับคุณค่าหรือว่ามูลค่าที่แท้จริงของเทคโนโลยีอ่ะ มันเป็นคนละเรื่องกัน ส่วนตัวถ้าคุณมีความเชื่อมั่น ว่าเหรียญคริปโตที่คุณถืออ่ะ ไม่ว่าจะเหรียญอะไรก็ตามอ่ะ ว่ามันจะสร้างคุณประโยชน์ให้กับโลกใบนี้ได้อ่ะ แล้วมันไม่ล้มหายตายจากแน่นอนนะนะ ถ้าคุณยังเชื่อในมูลค่าของมันนะ แล้วมันมีโอกาสจะกลับมา คุณจงเอามันมาเก็บเอาไว้ด้วยตัวเองนะคะ เพราะอะไรรู้ไหม ถ้าคุณไม่เก็บมันเองอ่ะ มันไม่ใช่ของคุณนะ มันไม่ใช่ของคุณ และในเมื่อถ้ามันทัน ถ้ามันไม่ใช่ของคุณอ่ะ คุณก็เอามันออกมาไม่ได้ หรืออาจจะออก เอาออกมาไม่ได้ตลอดกาลเลยก็ได้แบบนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย บทเรียนที่สำคัญที่สุดอย่างแรกก็คือ จงเอาเหรียญคริปโตของคุณนะออกมาเก็บเอาไว้เองก่อนนะ นอกจากคุณจะแบ่งออกไปเทรดอะนะ กระดานไหนก็ตามนะ ถ้าคุณจะแบ่งไปเทรดอะ ก็ให้ ออกไป เอาออกไปเท่าที่เสียได้ เท่าที่จะรับกับปัญหาที่เกิดขึ้นได้ แบบนี้นะคะ คุณก็ บริหารแบ่งสัดส่วนดู อะไรที่คุณมั่นใจในมูลค่าของมันในเทคโนโลยีของมัน คุณเก็บมันไว้ เอาออกมาเก็บไว้ส่วนตัวนะ Cold Wallet นะ หรือไม่ก็กระเป๋าคริปโตที่คุณถือ private key เองแบบนี้นะ เก็บไว้ ส่วนที่จะเทรดก็เทรดไปนะคะ แล้วก็ ต้องติดตามข่าวสารด้วยนะ เทรดคริปโตหรือเทรดสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้ข่าวสารนะมีความสำคัญมากต่อราคาสินทรัพย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทัน หูไวตาไวนะ ได้กลิ่นอะไรแปลกๆ เห็นอะไรแปลกๆเนี่ย ต้อง take action บางอย่างนะ คืออย่าฟังแล้วอยู่เฉยๆ นิ่งๆ แล้วก็รอแบบ รอฟังความหายนะที่เพิ่มมากขึ้นตามมาเรื่อยๆนะ คือเราเราต้องไม่ทำแบบนั้น เขาเรียกว่าอะไรนะ กบ กบที่โดนต้มใช่ไหมเออ กบที่โดนต้มเนี่ย กว่าจะรู้ตัวอีกทีคือน้ำเดือดแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วก็คือต้องต้องถูกต้มสุกอยู่ในน้ำเดือดนั้นน่ะ แต่ถ้าเกิดช่วงแรก ๆ ที่แบบน้ำมันเริ่มร้อนอ่ะ คุณก็ไม่รู้สึก มันเริ่มอุ่น คุณก็ไม่รู้สึก คุณก็ไม่ทำอะไร คุณก็ไม่ยอมโดดออกมา คุณก็ไม่ action อะไรบางอย่างสักทีจนสุดท้ายอ่ะ น้ำมันเดือดอ่ะ แล้วก็เราก็ตายอยู่ตรงนั้นนะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงนี้นะ หรือนับจากนี้ไป ถ้าคุณได้ข่าวอะไรบางอย่าง ไม่ได้บอกให้ panic ไม่ได้บอกให้แตกตื่น แต่ให้ให้ระมัดระวังแล้วก็ให้มั่นใจว่าคุณได้ action บางอย่างและทรัพย์สินที่คุณมีอ่ะมันปลอดภัยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ จงเก็บทรัพย์สินของตัวเองให้ดีนะคะ ทางที่ดีถือ private key ของตัวเองเนาะทีนี้ นอกจากนี้อ่ะทันข่าวใช่ไหมทันข่าวจะได้แบบว่าไม่เป็นกบที่โดนต้มใช่ไหมคะ แล้วคุณก็ต้อง action ด้วยอย่าฟังผ่านๆไปนะคะ คุณต้องจัดการอะไรบางอย่างเพื่อให้ทรัพย์สินของคุณปลอดภัย คือข่าวที่มันออกมาไม่ว่ามันจะจริงหรือมันจะไม่จริงอะ่ะ แล้วคุณจะ action อะไรบางอย่างคุณก็ต้องเทียบเทียบสัดส่วนให้ดีนะว่าคุณจะสูญเสียหรือว่าคุณจะแบบขาดทุนอะไรยังไงเท่าไหร่รับได้อะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยต้องต้องชั่งน้ำหนักของตัวเองให้ดี แต่ที่แน่ๆคือว่าทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองมั่นใจว่าทรัพย์สินที่ตัวเองมีอ่ะมันยังเป็นของคุณจริง ๆ อยู่ แล้วมันก็ยังปลอดภัยในมือของคุณเองนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกเนาะว่าทุกการลงทุนอ่ะมันมีความเสี่ยงนะ เงินเย็นเท่านั้นที่คุณจะรอดได้เนาะย้ำเสมอกับเรื่องนี้นะคะ